ทุกท่านสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องปราณจอมคนเหนือพิภพภาคปฐมบทล่วงหน้าได้ที่เพจหรือแอปทันวลัย Read the Right Fiction Lock เด็กดี และกวีบุ๊กหรือสนับสนุนอีบุ๊กได้ที่เมปมาร์เก็ตตามลิงก์ด้านล่าง และฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรากันครับ บทที่ 115 มันคืออะไร ปฏิมากรหันมองเด็กทั้งหกที่กำลังตกใจอะไรสักอย่าง เขาพยายามเพ่งมองไปตามหอสำนึกตนก็ไม่เห็นอะไร พวกเจ้าเป็นอะไรกันไป ทำไมทำเสียงตกอกตกใจขนาดนั้นน่ะ ปฏิมากรถามเสียงดัง ทั้งหกมองหน้ากันแต่ยังไม่มีใครพูดอะไร คือว่า ธีรพัฒน์เสียงละล่ำละลัก ทุกคนจึงส่งพลังจิตไม่ให้บอกอะไรกับท่านผอ.จากนั้นทุกคนจึงปิดดวงตาที่3และมองกลับไปยังหอสำนึกตนอีกครั้งก็เห็นเป็นหอสำนึกตนตามปกติไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดทำเอาทั้งหกขมวดคิ้วย่น นาคินจึงเป็นฝ่ายบอกกับท่านผอ.ไม่มีอะไรหรอกครับ พวกเราแค่ตกใจนิดหน่อย บริเวณตรงนี้มันรกครึ้มจู่ๆก็หนาวเย็นขึ้นมาอัตโนมัติ นาคินไม่ได้พูดเล่นๆแต่อากาศบริเวณนี้ช่างแตกต่างจากความร้อนเมื่อช่วงกลางวันที่เดินผ่านมาซะเหลือเกิน ใช่ค่ะใช่ค่ะ เป็นอากาศที่แปลกประหลาดจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้จะร่มรื่นและหนาวเย็นทั้งที่เป็นเวลาบ่ายแดดก็ร้อนแรงขนาดนี้ มุจลินสนับสนุนพี่ชาย ท่านผอ.มองทั้งหกแล้วพยักหน้าไม่ได้สงสัยอะไร นี่แหละ บรรยากาศที่แปลกประหลาดของบริเวณนี้ โรงเรียนเราถึงมีป้ายบอกไว้ว่าห้ามเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าเห็นว่าหอสำนึกตนมีบรรยากาศแตกต่างจากโรงเรียนแบบสุดขั้ว คนของโรงเรียนก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าออกไปได้เลยทำได้แค่เพียงอยู่ภายนอกนี้เท่านั้น นาคินมองเพื่อนๆและถามผ่านจิต พวกเจ้าเห็นอะไรแปลกๆตรงหอสำนึกตนบ้างหรือเปล่า หงนรามองหน้าแล้วก็ถามกลับไป เราจะบอกท่านผอ.ดีไหม ข้าว่าอย่าเพิ่งดีกว่านะ เดี๋ยวจะไม่ใช่แค่ท่านผอ.คนที่ตกใจ คนอื่นก็จะพลอยกันตกใจไปด้วยสิ ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน ไม่มีใครเปิดดวงตาที่สามเนี่ยเหมือนพวกเราหรอก ถ้าขืนบอกไป คงจะแตกตื่นและเป็นข่าวใหญ่แน่ๆ สู้เก็บเอาไว้ก่อนดีกว่านะ ใช่ ข้าก็เห็นตามที่บุปผาว่านั่นแหละ มันต้องเป็นไอ้เจ้าตัวประหลาดที่ดูดกินพลังฌานของทุกคนแน่นอน เทียนธวัฒน์คนเดียวที่พยักหน้าทำเสียงอื้อ จนปฏิมากรต้องหันมอง พวกเจ้าคุยอะไรกันอีกแล้วเนี่ย ไม่บอกให้ข้ารู้อีกแล้วนะ เสียมารยาทอีกแล้ว แอบคุยกันต่อหน้าผู้ใหญ่ได้ยังไง ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> แฮ่เพียงแค่พวกเราคิดว่าอาจจะต้องมาอีกครั้ง เพราะรู้สึกว่าที่นี่มีอะไรน่าค้นหาครับท่านผอ.แฮ่ เทียนทวัฒน์พยายามเปลี่ยนประเด็นปฏิมากรยืนคิดอยู่ครู่หนึ่งมือลูบค้างแล้วหันบอกเด็กๆถ้าจะเอาแบบนั้นข้าก็อนุญาตให้เฉพาะพวกเจ้าเท่านั้นนะเพราะผลงานและการควบคุมสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นพวกเจ้าทำได้เป็นอย่างดีข้าพอวางใจได้แต่อย่าเพิ่งเข้าไปในหอสำนึกตนให้อยู่บริเวณรอบๆนี้ก่อนทหารยามของสมาพันธ์จะผลัดเปลี่ยนเวรยามตอน6 โมงเย็นและ6 โมงเช้าของแต่ละวันเอาเป็นว่าข้าจะบอกกับพวกเขาเป็นกรณีพิเศษเอง ปฏิมากรมองเด็กๆแล้วก็นึกในใจ ข้าคิดว่าพวกเจ้าเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษกว่านี้แต่คงยังไม่อยากบอกข้าไม่เป็นไร ไว้พวกเจ้าอยากบอกเมื่อไหร่ก็ตามใจข้าเองก็อยากจะรู้นักว่าที่หอสำนึกตนเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติตั้งแต่เดินเข้ามาก็รู้สึกกดดันมากขึ้นกว่าแต่ก่อนหวังว่าเด็กๆคงไม่เป็นอันตรายนะ จากนั้นจึงกำชับเสียงหนักแน่น หากค้นหาอะไรเจอแล้วก็ตามให้รีบรายงานข้าโดยเร็วที่สุดพวกเจ้าน่าจะหาคำตอบให้กับข้าและรุ่นพี่ของพวกเจ้าได้ยังไงก็ตามต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีถ้าเกิดปัญหาอะไรให้ปิดผนึกพลังฌานแล้วออกจากบริเวณนี้ให้เร็วที่สุด จากนั้นปฏิมากรก็ให้เด็กๆรออยู่บริเวณนี้ก่อนส่วนเขาเดินไปเจรจากับทหารยามทั้งสองซึ่งในเวลานี้เองที่ทั้งหกพร้อมใจกันเปิดดวงตาที่3แล้วเงยหน้าขึ้นมองไปยังหอสำนึกตนอีกครั้งหนึ่งพวกเขามองเห็นเจ้าตัวประหลาดสุดสะพรึงอีกครั้งมันคือปีศาจกินชายของจักรพรรดิยุทธสมิงไพรวันที่ร่อนวนรอบๆหอสำนึกตนเมื่อมันเห็นปฏิมากรจึงพยายามบินโฉบใกล้เข้ามาแต่เมื่อมันไม่ได้กลิ่นไอพลังฌานจึงร่อนกลับไปยังตำแหน่งเดิม พวกเจ้าเห็นแล้วใช่ไหมนั่นน่ะเทียนทพัฒน์เอ่ยปากเป็นคนแรกทำไมมันช่างน่าสยดสยองอย่างนี้เนี่ย ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยเห็นความน่ากลัวแบบนี้ดูพวกเจ้าเห็นปากมันไหมอะ มุจรินจ้องมองแล้วขยับเข้ามาติดกับจินทพัฒน์และเผลอปล่อยพลังฌานออกมานิดหนึ่งเมื่อมันรับรู้กลิ่นไอพลังฌานก็หันมองมาทั้ง6คนอ้าปากกว้างพุ่งทะยานเข้าอย่างรวดเร็ว ปิดพลังเร็วองค์หญิง ปราณตะโกนลั่นทำเอาทั้งหมดแตกตื่นเสียงตะโกนของปราณเรียกให้ท่านผอ.ต้องรีบวิ่งกลับเข้ามาทันทีที่ปราณบอกจบองค์หญิงก็หลับตาปีแล้วปิดผนึกพลังฌานทั้งหมดทั้งห้าเห็นใบหน้าปีศาจกินฌานอย่างชัดเจนดวงตาโตดำลึกโบกับปากที่อ้ากว้างรายล้อมด้วยเขี้ยวซี่เล็กๆรอบๆปากพร้อมแรงดูดอันมหาศาลพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วทั้งหกก้มตัวหมอบลงกับพื้นมันพุ่งเฉี่ยวศีรษะและทะยานขึ้นฟ้าจ้องมองเป็นทั้งหกกรีดร้องคำรามเพราะไม่ได้ดูดกลืนพลังฌานแบบที่มันคาดไว้ หกมหัศจรรย์จ้องมองท่าทางอันสยดสยองมันหยุดนิ่งกลางอากาศจ้องมองต่อไม่ลดละตอนนี้มันไม่สามารถสัมผัสกลิ่นไอพลังฌานได้จึงหยุดนิ่งเพื่อรอจังหวะในขณะเดียวกันกับที่ปฏิมากรวิ่งเข้ามาพอดี เป็นอะไรกันทุกคนเสียงแตกตื่น ไม่มีเสียงตอบใดๆจากเด็กๆปฏิมากรมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเยื้องๆกับหอสำนึกตนตามสายตาของเด็กทั้งหกเห็นเพียงแต่ยอดไม้กับท้องฟ้าเท่านั้น เขาขมวดคิ้วไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเจ้าเห็นอะไรกันแน่นี่ ปฏิมากรเริ่มสงสัยมองดูท่าทางของเด็กๆแสดงอาการตื่นกลัวใกล้เคียงกับรุ่นพี่ทั้งห้าแต่ต่างกันตรงที่ว่าเด็กทั้งหกนี้ยังครองสติและมีความสงบนิ่งมากกว่าปิดผนึกพลังฌานให้สนิทที่สุดมันทำอะไรได้ไม่ได้ปราณจ้องมองไปสกินฌานตาไม่กระพริบทุกคนส่งเสียงอื้อกำหมัดแน่นเวลาแห่งการจดจ้องผ่านไปนานพอสมควรเมื่อปีศาจกินฌานเห็นว่าคนตรงหน้าไม่ได้ปลดปล่อยพลังฌานออกมาอีกแล้วจึงค่อยๆลอยกลับไปยังหอสำนึกตนตามเดิมแต่ก็ยังหันมองมาทางหกคนจนมันลอยลับไปที่กิ่งไม้ทั้งหมดถอนหายใจยาวปฏิมากรรีบวิ่งเข้ามารวมกลุ่มทันที เด็กๆตกลงจะเป็นอะไรกันแน่ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้ามีใครโดนดูดกลืนพลังชาไปหรือไม่ เด็กๆส่ายหัวแล้วก็หายใจยาวพวกเขากำลังรวบรวมสติเพราะถือว่าพวกเขาได้เห็นปีศาจที่สุดสะพรึงที่สุดในชีวิตแล้ว ใบหน้าที่สุดสยองยังคงอยู่ในห้วงความทรงจำทั้งหมดมองหน้ากันและโผล่เข้ากอดคอกันไว้จากนั้นก็นั่งนอนตรงบริเวณนั้น โอ้ยช่างน่ากลัวเหลือเกินมุจรินนอนหงายหลับตาหายใจยาวเพราะเธอเป็นคนเดียวที่มันพุ่งจู่โจมอย่างรวดเร็วถ้าปราณไม่เตือนข้าโอ้ยข้าไม่อยากจะคิดแต่ก็ถือว่าโชคดีจริงๆนะจะมาตรงนี้ก็ต้องควบคุมพลังฌานไว้เราโชคดีกันทุกคนนาคินนั่งยืดขามือเท้าพื้นและถอนหายใจยาว เทียนธวัฒน์และปราณนั่งหันหลังพิงกันด้วยความอ่อนแรงโอ้ยแบบนี้เหนื่อยกว่าประลองยุทธซะอีกนะเนี่ยปราณปาดเหงื่อที่ผุดตามใบหน้าปฏิมากรงงกับบทสนทนาของเด็กๆนี่เจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ยเล่าให้ข้าฟังบ้างสิท่านผอ.มองหน้าหงนราที่ถอนหายใจยาว 2-3 ครั้งเธอจ้องหน้าเพื่อนๆพวกเราคิดว่า เรารู้แล้วว่าที่นี่มันต้องมีปัญหาแน่ๆเพียงแต่ว่า หงนรามองเพื่อนๆใจหนึ่งก็อยากจะเล่าจนหมดแต่อีกใจก็ยังไม่อยากเล่าบุปผาเลยชิงตอบท่านผอ.คือพวกเรารับรู้อะไรบางอย่างได้ก็เลยตกใจนิดหน่อยค่ะอ๋อแล้วก็อยากจะมาขอสำรวจใหม่ด้วยแต่อาจจะไม่ใช่วันนี้ไหนๆท่านผอ.ก็อนุญาตแล้วนี่คะ บุปผาพูดจบก็ถอนหายใจยาวปฏิมากรเห็นอาการของลูกศิษย์ก็รู้แน่ว่าต้องเจออะไรบางอย่างเข้าแล้วจึงหัวเราะลั่น ฮ่าฮ่าฮ่าแค่เข้ามาไม่กี่นาทีพวกเจ้าก็รู้สึกถึงความแปลกประหลาดได้ได้ ข้าอนุญาตทุกเมื่อเมื่อครู่ข้าเข้าไปคุยกับทหารยามมาแล้วว่าจะทำหนังสืออนุญาตให้พวกเจ้า6คนเข้ามาในบริเวณนี้เพื่อเป็นการเรียนการสอนปฏิมากรบอกผลลัพธ์ให้เด็กๆทุกคนถอนหายใจอย่างโล่งอกไม่ใช่ดีใจที่ท่านผอ.ทำหนังสือให้แต่เพราะเขาสามารถที่จะเลี่ยงไม่บอกความจริงทั้งหมดแก่ท่านผอ.ถึงยังไงก็ตามนะ ข้าก็พอจะรู้บ้างว่าพวกเจ้าทั้ง6เนี่ยต่างก็มีเรื่องที่ยังเป็นความลับข้าจะไม่เค้นถามพวกเจ้าในเวลานี้ เอาไว้ให้พร้อมแล้วก็บอกข้ายังไงก็ตามพวกเจ้าคือศิษย์ของมหานภาลัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหล่าคณาจารย์ก็ต้องให้ความช่วยเหลือพวกเจ้าอยู่แล้วถ้ามันหนักหนาเกินกำลังเด็กๆอย่างพวกเจ้าก็ขอให้บอกข้าเข้าใจนะ ปฏิมากรจ้องหน้าเด็ก6คน แม้เขาจะรู้ว่าบทสนทนาเมื่อครู่ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่แต่เพราะไม่อยากสร้างความกดดันใดๆจึงปล่อยให้เด็กๆพร้อมที่จะบอกด้วยตัวเองความสามารถบางประการที่พวกเจ้ามี อาจจะช่วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ได้อีกหลายคนข้าเองก็สงสัยเกี่ยวกับความกดดันบริเวณหอสำนึกตนนักหวังว่าพลังพิเศษที่พวกเจ้ามีจะช่วยคลี่คลายได้นะเอาละเดินทางกลับกันไปก่อนข้าไม่อยากให้พวกเจ้าอยู่ที่นี่จนมืดค่ำเกินไปนัก เมื่อแยกจากท่านผอ.ทั้งหมดก็รวมกลุ่มกันอยู่ทางด้านหน้าหอพักแลกเปลี่ยนพูดคุยกับสิ่งที่ตัวเองเห็น มันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ข้าเกือบจะโดนมันดูดพลังฌานไปแล้วอุ้ยน่ากลัวจริงๆ มุจรินนึกถึงความรู้สึกตอนนั้นทำเอาเธอแทบหัวใจจะวาย ตอนแรกที่เห็นอยู่ไกลๆหอสำนึกตนข้าคิดว่าเป็นผ้าเก่าๆที่ใครมาเล่นตลกแขวนเอาไว้ นาคินตื่นเต้นเมื่อนึกถึงเจ้าตัวประหลาดนั่นข้าไม่เคยเห็นตัวประหลาดอะไรแบบนี้มาก่อนหน้าตามันน่ากลัวจริงๆยิ่งมันบินโฉบดูน่ากลัวยิ่งนัก หงนราว่าแล้วก็ทำตัวสั่นๆเห็นแป๊บเดียวข้าก็หลับตาปีแล้วมันดูน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ดีนะที่ท่านผอ.พาพวกเราไปตอนกลางวันถ้าขืนเย็นๆมืดๆข้าคงกรีดออกมาลั่นแน่ๆ บุปผาเล่าไปก็ทำท่าขนลุกเจ้าตัวประหลาดนี้ไม่สามารถมองเห็นมันด้วยตาปกติข้าเดาว่ามันต้องเป็นไอ้เจ้าตัวประหลาดที่ทำให้พลังฌานยุทธของแต่ละคนลดลงไปอย่างแน่ๆดูจากการที่มันโฉบหาองค์หญิงตอนที่เผลอปล่อยพลังฌานออกมาสิ ปราณนึกถึงภาพ ถ้าหากไม่เตือนคงถูกมันดูดพลังฌานไปแน่ๆ ถึงว่าสิท่านผอ.ถึงไม่ได้ตื่นตกใจอะไร แล้วก็ถามว่าเราเห็นอะไรก็หมายความว่าท่านผอ.ไม่สามารถเปิดดวงตาที่3ได้และคนที่มองไม่เห็นมันก็เหมือนจะโดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวพวกรุ่นพี่และท่านผอ.ถึงได้หนีออกมาแต่ถ้าคิดสู้หรือหนีไม่ทันก็อาจจะตายได้ธินภัทรฟันมือ ถ้าเราอยากจะรู้เพิ่มเติมเราต้องไปอีกหนข้าว่านะ เราไปกลางคืนอาจจะได้เห็นอะไรที่แปลกประหลาดกว่านี้ก็ได้ปราณเสนอความคิด ไปกลางคืนเหรอน่าสยองจะตายข้าว่าข้าไปนอนดีกว่าธินภัทรแสดงสีหน้าหวาดกลัว ขนาดกลางวันข้าก็ว่ามันน่ากลัวแล้วนะถ้าไปกลางคืนมันจะยิ่งไม่น่ากลัวใหญ่หรือ ข้าว่าการที่รุ่นพี่พิมพัฒน์แอบไปหอสำนึกตนตอนกลางคืนมันต้องมีอะไรแน่ๆท่านผอ.ว่าเขาไป2 คืนติดๆกันแล้วนั่นมันก็แสดงว่าที่หอสำนึกตนจะต้องมีอะไรเป็นพิเศษคืนนี้อาจจะเป็นอีกคืนก็ได้เราน่าจะลองย่องไปดูกันไหมล่ะ ยังไม่ต้องเปิดเผยอะไรแค่ดูว่าพิมพัฒน์มาจริงหรือเปล่าเราอาจจะได้รู้อะไรมากขึ้นก็ได้ นาคินเสนอความเห็นและยิ้มน้อยๆทุกคนเริ่มพยักหน้าเห็นด้วย ที่จริงแล้ว มันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่พูดกันนะแต่มันน่ากลัวตรงที่ไม่มีใครมองเห็นมันในมิติธรรมดาต่างหากไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวประหลาดนี้จะอยู่ต่างมิติแต่สามารถทำร้ายคนในมิติธรรมดาได้เป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ปราณขมวดคิ้วมองเพื่อนๆที่คิดตามถ้าพวกเราปิดผนึกพลังฌานก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรแล้วก็ใช้ตาที่3ร่วมด้วยข้าว่าถ้ามีเวลานานพอเราต้องเห็นอะไรแปลกๆอีกแน่นอน ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของปราณเป็นไปได้ไหมว่าคนที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ยเพื่อปกป้องอะไรบางอย่างที่อยู่ในหอสำนึกตน บุปผาเสนอความผิดปกติ ถ้าเช่นนั้นหลังมื้อเย็น เราคงต้องสะกดรอยพิมพ์พัฒน์ ปราณพูดชัดเจนทุกคนพยักหน้าตกลง บทที่116คุยกับปีศาจ ภายหลังจากมื้อเย็นหกมหัศจรรย์รีบมาซ่อนตัวในที่กำบังที่พวกเขาหมายตาไว้ตั้งแต่ตอนเดินทางกลับออกมาแล้วโชคดีที่ปฏิมากรพาพวกเขามาในบริเวณเขตต้องห้ามช่วงบ่ายๆทำให้พวกเขาวาดแผนที่ในหัวที่ชัดเจนขึ้น บริเวณป่าไม้รอบหอสำนึกตนยามวิกาลเช่นนี้ชวนให้ขวัญผวายิ่งนักตามทางเดินที่คดเคี้ยวมีแสงไฟริบหรี่จากเสาไฟตั้งห่างค่อนข้างมากกว่าปกติเพราะไม่ใช่สถานที่สำคัญที่ต้องใช้ไฟเฉกเช่นในโรงเรียนจึงทำให้สองข้างทางกลายเป็นที่หลบซ่อนตัวได้ง่ายมากขึ้น คืนนี้น่าจะเป็นคืนที่3ข้ามีลางสังหรณ์ว่าพิมพ์พัฒน์จะต้องมาอย่างแน่นอน นาคินบอกทุกคนด้วยเสียงแผ่วเบาหลังจากที่เฝ้ารออย่างจดจ่อกว่าครึ่งชั่วโมงพิมพ์พัฒน์ก็เดินเข้ามาพร้อมกับเสกในชุดเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน ข้าไม่เข้าใจนะที่นี่ไม่มีอะไรหรือเจ้าถึงมาที่ทุกคืนเลยเสกเริ่มที่จะอดไม่ไหวจึงได้เอ่ยถามพิมพ์พัฒน์ส่วนพิมพ์พัฒน์เองก็ถอนหายใจยาวใจหนึ่งก็ไม่อยากบอกแต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าแม้จะบอกไปแล้วก็ใช่ว่าเสกจะเข้าใจทั้งหมดและตอนนี้เสกก็จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเธอจึงตกลงใจที่จะเล่าให้ฟัง ที่ข้าต้องมานั่งสมาธิที่นี่ก็เพราะว่าช่วงกลางคืนข้าสามารถรับรู้พลังวิเศษจากที่นี่ได้ ข้ารู้สึกถึงพลังวิเศษเมื่อตอนที่ถูกกักอยู่ที่หอสำนึกตนทำให้ข้ารู้ว่าที่นี่เหมาะกับการฟื้นฟูและเพิ่มพลังฌานยุทธถ้ามากลางวันย่อมเป็นที่สังเกตได้ง่าย อีกทั้งผู้คนอย่างพลุกพล่านต้องทำเรื่องขออนุญาตซึ่งก็คงไม่ได้แน่ๆกลางคืนนี่แหละปลอดภัยที่สุดท่านลุงสบายใจเถอะขอให้ท่านช่วยดูต้นทางให้ข้ากันแล้วกันเวลามีใครจะมาเตือนข้าก็พอ พิมพ์พัฒน์สร้างเรื่องด้นสดเพื่อไม่ให้เสกเกิดความสงสัยเมื่อเสกได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าคลายความสงสัยทั้งหมดแหม แค่นี้ข้าก็โล่งใจ มันอึดอัดใจอยากจะรู้อะเอาละเอาละถ้าแบบนั้น ข้าก็จะช่วยดูต้นทางให้เจ้าเป็นอย่างดีทีเดียวเพื่อสำนักของเราท่านลุง แล้วทำไมท่านลุงถึงถูกสมาพันธ์จับตัวไปล่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับท่านกันแน่ข้าว่าท่านแปลกๆไปนะ เสกอ้ามืออึ้งแล้วก็พยายามนึกว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ค่อยเล่าให้ฟังด้วยอาการตะกุกตะกักว่าเขาถูกคนทำร้ายจนเสียสติแต่จำไม่ได้ว่าเป็นใครจากนั้นก็สลบไปร่วมสัปดาห์มีชาวบ้านช่วยชีวิตไว้แต่เกิดหวาดผวากลัวผู้คนเลยสังหารผู้ที่ช่วยเหลือเขาแล้วหนีเอาตัวรอดมาเรื่อยๆจนเห็นประกาศจับจากสมาพันธ์และเขาก็ถูกจับด้วยข้อหาเป็นนักสังหารจะต้องถูกจองจำที่หอสำนึกตนเป็นเวลา 20 ปีจนได้มาเจอกับพิมพ์พัฒน์ เสกไม่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ลอบสังหารปราณเขาแทบจะลืมความทรงจำในช่วงนั้นไปทั้งหมดนั่นก็เป็นเพราะผลของกระบวนท่าเวนไตมายาจิตที่นอกจากจะทำลายประสาทการรับรู้บางส่วนไปแล้ว การต่อสู้กับเทพยุทธคุดผาจะถูกลบออกไปด้วยจนกว่าสติสัมปชัญญะจะคืนกลับมาดังเดิมจึงจะรื้อฟื้นความทรงจำตรงนั้นได้ทำให้เสกยังไม่สามารถจดจำเรื่องราวที่เกี่ยวกับการลอบสังหารในครั้งนี้ได้ เมื่อพิมพ์พัฒน์ได้รู้เรื่องเช่นนั้นก็เกิดความสงสัยไม่น้อยเพราะอาการและน้ำเสียงที่เสกเล่าให้เธอฟังนั้นเหมือนพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวมากกว่าที่จะเป็นความทรงจำจริงๆทั้งหมดสงสัยว่าท่านลุงอาจจะเกิดความกระทบกระเทือนทางสมองเป็นแน่ท่าทางการพูดการจาการเล่าเรื่องไม่ลื่นไหล ทั้งสองเดินไปถึงโขดหินใหญ่พิมพ์พัฒน์ให้เสกรอที่จุดเดิมส่วนเธอเดินไปนั่งสมาธิบริเวณเดิมเช่นกันทั้งหกได้ยินบทสนทนาโดยตลอดจึงพูดคุยกันทางจิต ข้าก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมเขาถึงมาได้ทุกคืนที่แท้ก็มีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนคอยช่วยเหลือดูต้นทางอยู่นี่เองนาคินเริ่มประเด็นนั่นสินะแล้วทำไมพิมพ์พัฒน์เรียกเจ้าหน้าที่คนนี้ว่าลุง เรียกว่าท่านลุงเป็นไปได้ไหมว่าคนนี้คือปรมาจารย์ยุทธเสกปราณบอกทำเอาเทียนทวัฒน์สะดุ้งเล็กน้อย เสกเจ้าหมายถึงไอ้คนที่ลอบสังหารเจ้าตอนจะเดินทางมาอโยดาใช่ไหม แล้วก็หันมองหน้าปราณเพื่อนๆทุกคนก็หันมองหน้าปราณแม้จะไม่ค่อยเห็นหน้าปราณชัดสักเท่าไหร่ ใช่ไม่ผิดหรอกอาจจะเป็นเสกก็ได้ตอนแรกเสกสวมหน้ากากพอตอนเขาถูกทำร้ายหน้ากากแตกนั้นข้าเองก็เห็นหน้าเขาไม่ชัดมัวแต่ห่วงตัวเองกับพี่แสงพี่ขันแต่ถ้าทั้งสองคนเห็นหน้าก็อาจจะบอกได้เลยว่าชายคนนี้เป็นเสกหรือไม่รับรองว่าเขาสองคนต้องจำได้แน่ๆเราลองขยับเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยดูพิมพ์พัฒน์สิเขาทิ้งท่านลุงให้เฝ้าอยู่ตรงนี้ส่วนเขาเดินเข้าไปกำแพงหอทำอะไรล่ะน่ะ หงนาราบอกแล้วมองตามพิมพ์พัฒน์เห็นเธอกำลังนั่งสมาธิหันไปทางหอสำนึกตนข้าว่ามันประหลาดพิกลนะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยมุจรินขมวดคิ้วหันมองเพื่อนๆแล้วทำไมพวกเราไม่ลองใช้ตาที่สามดูล่ะอาจจะเห็นอะไรบ้างก็ได้ บุปผามองหน้าทุกคนเพื่อนๆพยักหน้าและเปิดดวงตาที่สามทันทีและแล้วพวกเขาก็ได้เห็นในสิ่งที่ไม่คาดคิดเมื่อพิมพ์พัฒน์เริ่มนั่งสมาธิเพียงครู่หนึ่งทั้งหกก็เห็นออร่าสีขาวลูกเล็กๆลูกหนึ่งออกมาจากศีรษะของพิมพ์พัฒน์ค่อยๆลอยหายเข้าไปในหอสำนึกตนแล้วก็มองไม่เห็นอะไรอีกเลยพิมพ์พัฒน์สามารถถอดจิตได้ด้วยเหรอนี่เทียนธรรมอุทานทางจิตทำเอาทุกคนตาโตไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ หรือว่าเขาก็เปิดดวงตาที่สามเหมือนกับพวกเราปราณเจ้ามองออร่าที่ค่อยเลือนหายไปภายในหอสำนึกตน ข้าคิดไปอยู่เหมือนกันว่ามันต้องมีอะไรแปลกประหลาดแน่ๆน่าคิดนะนั่นอาจจะเป็นการเปิดดวงตาที่สามของพิมพ์พัฒน์ก็ได้แล้วพวกเราจะทำยังไงต่อไปดี นาคินเอ่ยถามแววตาดุดัน เขามีท่านลุงดูต้นทางอยู่แล้วก็คงทำอะไรไม่ได้คงต้องเฝ้าดูต่อไปก่อนดีกว่าหงนาราเสนอแล้วสายตาก็เหลือบมองยังหอสำนึกตนจากนั้นก็ดึงชายเสื้อของบุปผากับมุจรินแล้วชี้ให้ดูเจ้าปีศาจกินชานที่หันมองมาทางหกมหัศจรรย์ บ้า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 แล้วมันรู้ตัวว่ามีพวกเราอยู่ตรงนี้บุปผาเอ่ยบอกทำเอาเด็กชายทั้งสามหันมองตามปีศาจกินชานค่อยๆลอยวนรอบๆหอแล้วมาลอยคว้างกลางอากาศระหว่างหอสำนึกตนและคนทั้งหกจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนเป็นยามเฝ้าระวังด้วยเช่นกันเจ้าปีศาจกินชานยังคงมองอยู่เช่นนั้นไม่ลอยไปไหนแต่มันไม่รู้ว่าทั้งหกสามารถมองเห็นมันได้มันเตรียมตัวที่จะสูบกินพลังฌานทันทีหากมีการปลดปล่อยออกมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเก็บพลังฌานไว้ให้สนิทและพวกเราจะปลอดภัยปราณบอกด้วยพลังจิตที่หนักแน่นจนทุกคนรู้สึกได้ทั้งหมดจ้องมองปีศาจกินชานกลับคืนและพยายามสร้างความรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเมื่อเรามีพลังจิตสื่อสารได้เช่นนี้ข้าคิดว่าจะลองพุ่งไปที่จิตของมันดูซิว่าจะคุยกับมันได้ไหมขอให้ทุกคนช่วยส่งพลังให้ข้าเหมือนกับตอนที่พวกเราส่งพลังให้องค์ชายตอนคุยกับปรมาจารย์ยุทธบรรพตตอนนั้นพลังจิตของพวกเราสามารถกดดันระดับปรมาจารย์ยุทธได้กับเจ้าปีศาจตัวนี้ก็น่าจะทดลองดูนะ ปราณเกิดความคิดอยากจะทดลองสื่อสารกับเจ้าตัวประหลาดบ้างทุกคนมองหน้ากันหัวใจเต้นโครมครามแม้อากาศรอบๆจะหนาวเย็นแต่เด็กทั้งหกกลับเหงื่อซึมออกมาเพราะกำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะทำแม้เรื่องนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงเรียนโดยตรงแต่อาจจะไขปริศนาบางประการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังฌานที่ถูกดูดกลืนหายไปก็เป็นได้ความกดดันที่สร้างกับระดับปรมาจารย์ยุทธบรรพตนั้นถือเป็นเรื่องที่พวกเขาเองก็คิดไม่ถึงในเวลานั้นทั้งหกคิดเพียงว่าจะต้องเอาชนะความปากดีของผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพอย่างบรรพตจึงลงมือพิสูจน์ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยมีเป้าหมายคือเอาชนะระดับปรมาจารย์ยุทธด้วยพลังจิตที่กล้าแข็งกว่าและก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริง เหตุการณ์นั้นทำให้ปราณคิดว่าถ้าล้อมรวมพลังจิตเป็นหนึ่งเดียวกันในสถานการณ์ตรงหน้านี้ก็อาจจะสามารถรับรู้อะไรได้มากขึ้นเหมือนกันกับที่พวกเขาทั้งหกได้เข้าไปอยู่ในมิติแห่งเทพเมื่อเปิดดวงตาที่3ได้สำเร็จองค์ชายนาคินอยู่หลังสุดถัดขึ้นมาเป็นมุจลินเทียนทวัฒน์บุปผาหงนาราและปราณตามลำดับทั้งหมดจับบาต่อกันแล้วถ่ายทอดพลังจิตมาให้ปราณพิมพ์พัฒน์มาถึงก็นั่งคุกเข่าข้างหนึ่งแสดงการเคารพบรรพบุรุษจักรพรรดิสมิงประคองร่างเด็กสาวขึ้นมาและยิ้มด้วยความดีใจยอดเยี่ยมมากๆเจ้าสามารถทำให้คนพวกนั้นเตลิดไปได้ช่างคิดเสียจริงๆพลังฌานยุทธของเจ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยนะ ก็ได้ท่านเทียสมิงสอนข้านั่นแหละค่ะแต่ก็น่าเสียใจที่เพื่อนของข้าทั้งห้าเขาต้องมารับผลตรงนี้ไปด้วยสีหน้าแสดงความเศร้าเมื่อนึกถึงสภาพของเพื่อนทั้งห้าตอนถูกดูดกลืนพลังฌาน ทุกอย่างมีข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่ที่ว่าเจ้าจะเลือกเอาแบบไหนสมิงพูดเป็นในๆจากนั้นพิมรพัฒน์จึงเล่าเรื่องของหกมหัศจรรย์ให้สมิงฟังโดยเฉพาะการคิดค้นสมุนไพรเก้ายอดของบุปผาที่สามารถรักษาร่างกายและฟื้นฟูพลังฌานยุทธให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ในเวลาเดียวกันก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับสมิงยิ่งหนักถึงกับตบเข่าชายใหญ่อยากจะพบทั้งหกโดยเร็วในยุคของพวกเจ้าเนี่ยมันยังมีเด็กอัจฉริยะเช่นนี้อยู่หรือในยุคของข้าอายุเพียงแค่ 6-7 ขวบยังไม่มีความสามารถขนาดนี้เลย เด็กยุคสมัยนี้เก่งเกินกว่าที่ข้าคาดคิดนักโดยเฉพาะเจ้าเด็กสายโอสถนั่นด้วยแล้วยิ่งไม่น่ามีความสามารถถึงขนาดนี้ได้ ทั้งยังสามารถคิดค้นสมุนไพรฟื้นฟูร่างกายและพลังฌานยุทธได้ในคราวเดียวกันช่างน่าพิศวงยิ่งนัก สมิงชื่นชมบุปผาแม้จะยังไม่เห็นตัวจริงก็ตามทุกยุคทุกสมัยนักฌานยุทธโอสถไม่เคยได้รับความสำคัญยังเป็นฝ่ายฟื้นฟูหรือสนับสนุนเพียงอย่างเดียวพอได้ยินสิ่งที่พิมรพัฒน์เล่าก็แทบจะไม่เชื่อ วันนี้ข้าจะสอนกระบวนท่าสมิงพิโรธให้แก่เจ้า ฮะสมิงพิโรธหนึ่งในกระบวนท่าที่หายสาบสูญไปมีจารึกเพียงชื่อเท่านั้นไม่มีใครรู้วิธีฝึกฝนและปลดปล่อยพลังฌาน พิมรพัฒน์ดีใจนั่งลงคุกเข่าโค้งคำนับข้าพร้อมที่จะฝึกฝนขอท่านเทียถ่ายทอดด้วยเถิดสมิงชื่นชมความอ่อนน้อมของพิมรพัฒน์ยิ่งหนักตั้งแต่เขาสอนให้รู้จักความเมตตากิริยาของพิมรพัฒน์ก็ปรับเปลี่ยนเป็นอ่อนน้อมอย่างแท้จริงแววตามาเครื่องบ่งบอกไม่ใช่แค่แสดงออกตามมารยาท จริงๆแล้วเนี่ยนะกระบวนท่าที่ข้าคิดค้นไว้ทั้งหมดมี10กระบวนท่าแต่พวกเจ้าฝึกฝนกันได้เพียง6กระบวนท่าเท่านั้นอีก4กระบวนท่าสูญหายไปแล้ว สมิงยืนนิ่งแล้วค่อยๆอธิบายการใช้พลังฌาน ในตอนนี้เจ้าเองก็ยังฝึกฝนไม่ครบ6กระบวนท่าแต่กระบวนท่าสมิงพิโรธเป็นกระบวนท่าที่5พลังฌานของเจ้ากล้าแข็งพอแล้วเมื่อเจ้าสามารถฝึกท่ามรกตประไลกันได้กระบวนท่าสมิงพิโรธก็ไม่ใช่เรื่องยาก สมิงยิ้มแย้มสบายใจทันใดนั้นสมิงก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมากระทันหันร่างกายที่พิมรพัฒน์กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้เริ่มสั่นไหวคล้ายภาพจากจอเนตรวงจรของปราณยุทธเขตขามไม่ผิดเพี้ยนใครใครใครกันโอ้ยมาก่อกวนพลังจิตของข้าถึงขั้นนี้โอ้ยโอ้ยสมิงกุมหัวแล้วดิ้นไปมาทรุดนั่งกับพื้นพิมรพัฒน์รีบวิ่งเข้ามาหาหน้าตาตื่นเธอไม่คิดว่าจะมีใครทำร้ายท่านเทียดได้ท่านเทียดท่านเทียดท่านเป็นอะไรไปคะมีใครทำอะไรท่านสมิงยังคงดิ้นอยู่กับพื้นด้วยความเจ็บปวดไม่โอ้ไม่มีทางไม่มีทางอย่างแน่นอนข้าเป็นดวงจิตใครหน้าไหนไม่จะทำอะไรข้าได้โอ้ยอะไรกันนี่ดวงจิตของข้า ทำไมมันถึงสั่นไหวปานจะแตกออกจากกันไม่อยู่นิ่งรวมกันเป็นหนึ่งโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สมิงส่งเสียงครวญครางกุมหัวด้วยความเจ็บปวดพิมพ์พัฒน์ไม่รู้จะทำยังไงดี